อุ้ยโดนเลยไม้แรกก็โดนเลย อ๋อ น่ะโดนอีกแล้วนะ ไม้สองก็สองตัว โดน โดนอีกแล้ว ก็สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับทุกคนทริปนี้ผมก็พาทุกคนมา ตกปลากระสูบนะครับผมที่ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับผมก็สภาพหมายวันนี้ก็ ฟ้าครึ้มๆนะครับทริปนี้ก็ออกมาบ่ายนะตอนเช้าก็ ไปทำธุระมาแต่ก็ตั้งใจมาไม่นานนะครับทริปนี้ก็ประมาณสักชั่วโมงนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปลองดูกันจะเจอปลากระสูบหรือเปล่านะฮะ โอเคครับผมลุยกันเลยนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้ก็จะเป็นชุดนี้นะผม Abu Garcia REVO X นะครับตัวนี้ก็เป็นสาย ที อี หนึ่ง เต็ม spool เลยนะครับผมแล้วก็มาคู่กับคัน Fenwick Albatross นะครับ หกขีดสิบสี่นะครับผม ส่วนเหยื่อก็น่าจะเป็นพวกกระดี่นะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันนะ โอ้ เออโดนแล้ว นี่ฮะโดนแล้วนะ แล้วจวบตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม ตรงนี้มีไม้ไหมหรือก็มีทุกที่ ไม้มี โอเคครับผม ก็ยังใช้สเต็ปเดิมนะปล่อยจม นี่ครับยังไหลเรื่อยๆนะครับ ก็ระดับน้ำถือว่าลดลงเยอะมากนะครับจากที่ที่ผมมาน่าจะลดลงมาสักสี่เมตรห้าเมตรได้นะ แต่ระดับน้ำก็ยังลึกอยู่นะ โอเคครับผม ลุ้นกันว่าจะเจอปลาหรือเจอตอนะครับ อุ้ย โดนเลยไม้แรกก็โดนเลย
เดี๋ยวนี้จะวิ่งจะวิ่ง
ได้อยู่ครับเดี๋ยวยกขึ้นมาเลยตัวไม่ใหญ่ ได้ครับ
แจ้งดอก
นี่ไม้แรกแต้มแรก มาแล้วนะครับ ก็เป็นกระสูบไซส์ ไม่ใหญ่มากนะแต่ก็ได้เล่นสนุกนะฮะ
ใหญ่ใหญ่ปลาใหญ่
โอเคงานนี้น่าจะสนุกแน่นอนนะครับไม้แรกก็โดนแล้วนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยจอดตรงนี้แล้วก็ลงมาเนี่ย ไม้แรกทำไมเราได้ตัวเล็กล่ะ
อันนี้ก็ไม่ใหญ่
โอ้ยจานพาผมขับสามร้อย
โอ้ผม
ไม่ทันเลยอ่ะ
ผมก็จะแทบตามไม่ทันเทโค้งกันโอ้โหแน่นอนจริง
ช่วงหน้าก่อนซ้ายมือหน่อยจะมีแง่ มาทางตีทางน้ำมาเงี้ยจะมี ตีทางนี้มันไม่ จะได้ก็ดีก็ดีสวย
นี่
เห็นในเพื่อนในเฟซมันทำลายเนี่ยเนี่ย
เหมือนปลาอยู่ใกล้ๆเนาะ
โดน
มันเป็นในเนี่ย ในรถเป็นหน้าผาตรงหน้า
อ๋อ
จะกัดใกล้ๆหน้า
น่ะโดนอีกแล้วนะ
แล้วน่ะ
โดนใกล้ๆเลยครับ
ไม้สองก็สองตัว
น้าน่ะ
อือหือตัวนี้ซิอุ้ยตามกันมา
โอ้
อือหือ
ยสวยสวยล้างไว้ก่อนเดี๋ยวให้ก้อนตังให้
ได้ได้ได้ครับ สนุกแน่นอนนะครับทริปนี้
เอาโดนดีแล้วก้อน
สองไม้สองตัว
ใจใจ
หูนะจบก็โดน
ตังให้นั้นตังให้
อือ
เอาไม้ตังให้กันเราวะ
<laughs> ขอบคุณครับโอ้โหโดนกันเป็นแถว ก็นี่นะครับแต้มสองไซส์ดีขึ้นมาหน่อยนะครับนี่นะฮะ ดูแล้วน่าสนุกแน่นอนนะครับสองไม้สองแต้มนะครับ โอเคผมลุยกันต่อนะครับเวลาไม่มากนะทริปนี้โอเคผม ลุยกันต่อนะครับ ขนาดน้ำลงเยอะยังยังลึกเหมือนเดิมเลย
ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
น้ำขึ้นมานิดนึง
อ๋อ น้ำน้ำลงคลองเยอะแล้วล่ะ
ไม่แน่ใจต้องถามไอ้กอนกอนวนไปดู
ไม่รู้ผมไม่ขึ้นไปเขาไม่ถ่ายถ่ายลงมา ถ่าย
อืม
เอาตัวนี้เนี่ยหางยังหมุนติ้วอยู่เลยเนี่ย
โอ้โห
น่าจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่
โดน โดนอีกแล้ว
ใหญ่ครับ
ไม่น่าใหญ่ครับตัวนี้ อืม ไม่ใหญ่แต่ก็เติมได้เติมเบรกอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะวะ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยว gripper ก็ได้ครับ
ออกนะ
gripper ใช่ ฮะ หืมหืม สู้ดีจัง
คืนหน้าคืนตานะ
อืม
ไปแม่น้ำวันนี้เจเทโพแล้วมั้งเราไปดูดิ
<laughs> ดวงสมพงษ์ดวงสมพงษ์ แต้มที่สามนะครับผมโอ้โห อย่างนี้ก็มันนะครับ
การ
<laughs> อย่างนี้ต้องถ่ายคิงกันหน่อย
เอาด้วย
โชว์เขาให้ ลุยครับผม ดูแล้วไม่ต้องตีไกลเท่าไหร่หรอกปลามันกัดอยู่แถวใกล้ๆนี่ผมว่า
ปลาอยู่ข้างหน้า
ห่างจากฝั่งประมาณสักสามเมตรกว่าเนี่ย
ครับ
แต่ระดับน้ำที่มันกัดประมาณสิบเมตร สิบเอ็ดเมตร
ปลดล็อกมาหลายครั้งแล้วไม่ไม่ได้เจอแบบนี้เลยนะ <laughs>
เข้าดีกว่าเมื่อวานเนี่ยนะเนี่ยเมื่อวานก่อนจะเข้า แทบจะย้ายแล้ว
กระชังอีกวันนี้
นะ
วันนี้เต็มกระชังอีก
กระชังแตกแน่เลย
มันมันแต่มาถึงแล้วเห็นไหมปลาเข้ารังเลยปลาดูเข้ารังเลย
ยอดเลย อืม โอ้โดน โดนอีกแล้ว สู้เหรอมีสู้เหรอ
ต้องตัดทุกอันดีกว่าวะ ฮะ
โอ้โห มันจัดแล้ว
เอาตัดผิด
เนี่ยมันกินแปลกอุ้ยได้ไหม
โอ้โดนพอดีเลย
กินแปลกๆเนาะ ปลานี่ โอ้ยเลือดสาด ไปไงต่อเนี่ยจานโอ้ยหักไปเลยเบ็ด
โอ้ดีนะ
เดี๋ยวนะผมเอา gripper ก่อน
เอาเหยื่อออก เอาเหยื่อ
โอเค ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ แต้มที่สี่นะก็จะยังเป็นเหยื่อตัวเดิมนะทริปนี้ก็ถือว่ายังดีนะไม่เปลืองเหยื่อนะจุดนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ก็เบ็ดหักไปนะตอนนี้เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ตัวใหม่มาแล้วนะ โอเคลุยต่อนะ จะได้สักกี่แต้มนะทริปนี้ลุ้นกันนะเวลาไม่มากนะฮะ โหเม็ดขึ้นปึ๊กๆเลย
ผมเมียด่าทุกวันดีกว่า จานเราตกทุกวันเลยเมียด่า รองเท้าลืมใส่ รีบจัด รีบจัด ไปไหนอีกวะตกปลา
<laughs>
แต่ตึงนั้นของเรา เกิด จากรอบ หอยดักที่ไหนนะนาน ถ่ายก็ใส่ไม่ได้มันมันตายวางแล้วจ้ะ สามเดือนเนี่ยห้ามสามเดือน
อื้อหือปลามาใกล้ๆ อื้อหือ ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ไม่ใหญ่ตัวนี้แต่ก็ได้เล่นสนุกมา มาแล้วนะตัวนี้ก็ อีกแต้มนะครับ โอเคครับผมลุยต่อนะฮะ โดนเหรอโดนเหรอ ทำไมมันดึงยืดยืด สู้แปลกๆ โอ้รู้ตัวแล้ว มุด อ่า เต็มปากเต็มคำ
ส่งให้นะส่งให้
ได้แล้วครับได้แล้วครับนะตัว เต็มปากตัวนี้ไม่มีหลุด
ได้ไหม
ได้
ตักไหม
โอ้โห
ตักดีกว่า
จานขอบคุณครับ มาแล้วจานมาช่วยชีวิตแล้ว อืม อู้โดนแล้ว
โดนแล้วใหญ่ด้วยถึงถึง โอ้เกี่ยวขึ้นอย่างใหญ่อะนะมันตอกปิ้นปิ้นเลยปรากฏว่าก่อน ใช่
เอ้าโฉบใกล้ๆอีกเหมือนกัน โอ้ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่
แน่เลยว่ะ
อือหือ
ไม่เกี่ยว
โอเคนะตัวนี้ อุ้ยตัวใหญ่
กด
ปักสูบ อือหือ หมายแต้มนะแต่ผมตัวนี้ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากนะฮะ
เดี๋ยวเยอะดีใส่หน้าวะ ยก
นี่เนี่ยผม โอเคเดี๋ยวลุยต่อเลยนะครับ
แน่นกระชังแล้วมั้ง
กระชังยาวไปไหนนะจวบ กระชังต่อกระชังยาวอ่ะ
ไม่ได้เอามา นี่น่าจะออกงานอยู่
อืม
ชากลงไปเลย
หน้ามันหน้ามัน โอ้ กัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย กัดตอนลง โอ้ กระเด็นกระเด็น เอา เอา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 
ไปไหนแล้ว
<laughs> ปล่อยครับดูแล้วไม่ใหญ่ <laughs>
ตัวใหญ่ด้วย
มันกัดตอนลงฮะมันแบบเหยื่อโรยลงปุ๊บแล้วมันอมไปเลย โอ้ย ก็นะครับผลงานของเราในทริปนี้นะผม ถือว่าได้เล่นสนุกมากนะครับกับ บุกรังปลากระสูบนะเก็บน้ำมวกเหล็กนะ นี่นะ โอเคครับผม มาเอนะจวบก่อนกลับแล้วครับ ครับไว้เจอกันใหม่ หือ นะจวบพามาโดนแท้ๆ ก็โอเคนะครับทุกคนสำหรับทริปนี้นะผม ที่ผมมาบุกรังปลากระสูบนะครับทริปนี้ถือว่า โคตรสนุกเลยนะผมนี่นะผลงาน ปลารวมก็กระสูบไซส์สวยๆก็ประมาณเจ็ดแต้มนะครับแต่ก็มีหลุดบ้างนะฮะ โอเคครับผมถือว่าทริปนี้ถือว่า สำเร็จเลยนะครับมาตอนบ่ายๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักสองชั่วโมงนะได้ขนาดนี้ก็ถือว่า สุดยอดนะครับทริปนี้ก็ถือว่าจังหวะดีมากนะครับมาถึงแล้วปลากัดดุกัดเดือดเลยนะครับ โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ จะได้ลุยออกหมายให้ทุกๆคนได้ชมกันนะครับผมทริปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ